จะไปสัมภาษณ์ น้องๆที่มาตัดผมวันนี้ก่อนนะครับ ว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ตัดผมเสร็จแล้ว ว่า จะรู้สึกว่า อะไรนะ
ไปหาผอตุ๊กตา
อ่า วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับในการตัดผมวันนี้
ก็ยังคง
บรรยากาศ
ดีเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมอบอุ่นนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใกล้จะจบแล้วก็อยากจะต่อเรื่อยๆหรือยังไง
คิดอยู่ค่ะ
คิดอยู่นะครับว่า
ใช่ เพราะว่าก็ยังตัดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อเหรอครับเอ้ยคุณใช่ไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์นั้นหนีกลับไป ไปเที่ยวหนีเพื่อนไปเที่ยว
ไปทำไปทำงานค่ะไปทำงาน
ไปทำงานเหรอครับคุณไปทำอะไรครับที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ อ๋อไปทำงานแถวแถวภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมครับผมเฮ้ยตะวันออกเฉียงเหนือคนอีสานนี่มาภาคเหนือนะครับผมไปเชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วพร้อมที่จะสู้ต่อ
ใช่ค่ะ
รู้สึกครับนะครับวันนี้ในวันนี้อ่ารู้สึกยังไงครับวันนี้รู้สึกสวัสดีครับคุณ วันนี้รู้สึกยังไง <laughs> มีคนแอบมองพี่กบแอบมอง <laughs>
ไม่เลี้ยวงงอยู่
รู้สึกยังไงครับวันนี้ได้กี่หัววันนี้ได้กี่หัว
วันนี้ได้
เท่าไหร่น่ะหนึ่งสองสามเอง
วันนี้น้อยนะแต่บรรยากาศก็มันไม่ร้อนไม่ร้อน
วันนี้ก็โอเคอยู่นะ
ครับ ตัดผมเสร็จนี้จะไปไหนต่อ
ตัดเสร็จวันนี้เหรอ
ไม่ กลับไปพักผ่อนหรือยังไง
วันนี้ก็
ไกลไหมจากบ้านจากนี่มา
ก็ไม่ไกลไม่ใกล้
ไม่ไกลไม่ใกล้
ไม่ไกลไม่ใกล้
ครับใช้เวลา
ก็เดี๋ยวไปธุระต่อ
อ๋อครับ ไปอ๋อครับผมครับ <laughs> เสาร์หน้าเจอกันนะครับเสาร์หน้า อาจารย์บอกว่าจะไปที่วัดสแกงามนะครับผม
อ๋อเสาร์หน้าเหรอเหรอ
ครับ เสาร์หน้าวัดสแกงามนะครับ
แกงามแกงามอ๋อก็ที่เราไปบางกะดี
ก็ อ่าครับนี่นะครับ
อ๋อ
ทางหัวเทียน
โอเค
ได้ได้ผ่านวัดอันนี้มาวัดท่าข้ามที่เราไปนั่งรอกันแล้วไม่ไม่มีลูกค้า
ได้ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านนะผ่านนะ อ่านั่นแหละมันผ่านทางผ่านแล้วก็มานี่ ครับผม
มันต้องไปออกไอ้นี่เนี่ยเทียนทะเลแล้วก็ไปออกข้างนอกเนี่ย
ขากลับไปเหรอ
ซอยเจ็ดอ่ะนะข้ามเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เทียนทะเลเจ็ดนะ
นี่จะบอกมันมีที่เที่ยวอยู่นะ ขับออกไปตรงมันจะมีเอ้ย มันพังอยู่ตอนน้ำท่วม
ตรงตรงเฮ้ยตรงไปที่มันเป็นไอ้นี่ไอ้นี่
สะพานรักอ่ะน้ำท่วม
อะไรอ่ะ ที่มันเรียบเรียบด่วนอ่ะนะ ที่มีสี่แยกอ่ะ
สี่แยก
สะพานใต้ทางด่วนอ่ะ
อ่า
ข้างล่างอ่ะ
อ่ะ จะไปไหน
ใช่วะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
มั่วแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็งง ขอบคุณมิตรครับขอบคุณครับ
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวไปหาสัมภาษณ์พี่
เออ
เอาพี่กูไปไหนแล้ววะ ถ่ายพี่จุ้ยก่อนนะครับวันนี้ว่าแกตัดได้กี่หัว
ใครจะตัดตัดให้
สวัสดีครับพี่จุ้ย พี่วันนี้ได้กี่หัวครับ วันนี้ได้สามหัวเป็นไงครับวันนี้รู้สึก
ตัดให้หนุ่มรอหน่อย
เฮ้ยหนุ่มเหรอ
นั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวป้าตัดให้ป้าตัดให้
เอาไหมเออ
น้องน้องเขากลัวตัด
<laughs> ไม่ตัดละ
ป้าตัดให้ ไม่
เนาะ เหรอ
อยากตัด กลัว ไม่ยอมตัด
ตัดไหมตัดเด็กไหมครั้งที่แล้วจำได้ไหม เด็กร้องว่าอยากตัดจะนานใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จครับพี่
<laughs>
ผมมีธุระ
ไม่ใช่ร้องบอกไม่อยากไปไม่ไปจะอยู่กับพี่ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จครับพี่ ผมมีธุระ
<laughs> เดินหาพี่จุ้ยอยู่ไม่รู้อยู่ไหน พี่จุ้ยเล่นหวยไหมครับวันนี้ อ่าซื้อเลขอะไร
บอกไม่ได้ก็เดี๋ยวมันจะเคลื่อน
มีกักหวยด้วยกลัวเรียกเคลื่อนแล้วเอาให้ถูกก่อน
เออเดี๋ยว มันจะเคลื่อนเคลื่อน
พี่อายุเท่าไหร่
ไม่บอกกันด้วย ไปถามอายุเขาตัวโทษ
จำอายุไม่จำอายุไม่ได้อะแตงโมเป็นพี่แตงโมอยู่ประมาณสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อหลายหลายปี
พี่จำไม่ได้แล้ว พี่หยุดพี่หยุดอายุไว้ตั้งแต่ยี่สิบแปดเคยสิบแปดปีหนึ่งนะ ใช่ไหมพี่เชยเราเคยสิบแปดปีหนึ่งเนาะพี่เนาะเออ
เลยเลยเลยสิบแปดปีไปแล้ว
อ่าเคยสิบแปดปีหนึ่ง
เอาแตงโมทำนายนี่ว่ามันเท่าไหร่
อยู่ๆไม่พูดไม่จาเลยถามอายุพี่ก็เจอ
แตงโมนี่ร้ายกาจ
พี่เขาก็เขินนะ
จะเลยแตงโมไปสักสองสามปีอ่ะ
ใช่เหรอพี่
เออ
ไม่เยอะ
พี่ช่วยกี่หัวนะสี่เหรอ
นะ
สาม
สามสี่น่าจะห้าแล้ว
โอ้ my god ห้าหัวเลยเหรอ พี่เน้นปริมาณใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เน้นปริมาณ
ปริมาณก็
คุณภาพก็ต้องมาพร้อมปริมาณ
ปริมาณก็ไม่ได้คุณภาพก็ไม่ได้ ได้แต่อุปกรณ์ครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างวดนี้ผมถูกลอตเตอรี่นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ไปเป็นผู้จัดการร้าน
ได้
แต่ลอตเตอรี่งวดนี้ผมยังไม่ซื้อ
ไปซื้อไปซื้อ
ผมซื้อแต่ เลขท้ายสองตัว ถูกก็ไม่คุ้ม อันนี้คือบรรยากาศที่ใกล้จะ กลับกันแล้ว เพื่อนๆต่างก็รอกลับกัน นี่น้องสาวๆ ไปไหนกันต่อ
กลับบ้าน
กลับบ้านใช่ไหมครับ น้องแตงโมพ่อมารับแล้ว
กลับบ้านไปนอน
นี่กลับบ้านกลับยังไงครับเนี่ย
พี่เหรอคะ
ครับ
โอ้สามสามต่อเลย
สามต่อสี่ต่ออะไร ตายแล้ว
แท็กซี่ บี ที เอส ใต้ดิน
จะสู้สู้สู้ เพื่อ เพื่ออนาคต เดี๋ยวจบแล้วก็
อนาคตที่สดใส ไปร้านไปร้าน
<laughs> นี่ อนาคตของช่าง professional บ๊ายบาย
เป็นอินฟูอะ
อินฟู จะไปที่ไหนต่อครับอ๋อจะไปตัดผมบ๊ายบายครับเครื่องมารอแล้วท่านท่านท่านเครื่องออกไงนะท่าน รถมารอแล้วรถขยะมารออยู่ข้างหน้าแล้วท่าน ครับท่านรถขยะมารอท่านแล้วครับโอ้ย
โอ้ยสงสาร
Ooh, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Love you more than I can say.